สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับขออนุญาตขายของจักหน่อยโอ้ยหาค่าน้ำมูกน้ำมันซอยกันแน่เด้อพี่น้องเอ๋ยทุกบ่มีเสื้อผ้ากะมาเอาข่อยมีอยู่มาเอาเสื้อหรูๆไปใส่เล่นในคนใดลำแง่ง มีสีแดงมีสีแหล่มีสีกรมมีสีเขียวใส่ไปเที่ยวใส่ไปหน้าใส่หาปลาใส่ยามตอนใส่นอนใส่เล่นใส่กลางเว้นใส่ยามค่ำ ใส่ได้ฮอดยามลำเมียในมุงก็ใส่ได้บ่ว่าหยัง มีหรือยังเสื้อสวยๆมีหรือยังสั่งมาให้แล้วนะครับ สั่งไปใส่เนเด้อนะครับซอยในจักตัวสองตัวนะครับราคาเดียวเก้าสิบเก้าบาทมีหรือยังสั่งได้เลยพร้อมส่งเด้อนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ เก้าสิบเก้าบาทร่วมส่งราคาเดียวแพงไปบ่เฮ้อ โอ้ยบ่แพงดอกเอาเอาเอาซอยอุดหนุนแน่นะครับถ้าแพงก็ต่อมาประกันเด้อประกันนะครับแขนยาวมีกระเป๋าทุกตัวนะครับประกันมีกระเป๋าทุกตัว นะครับสีก็มีจำนวนจำกัดเด้อนะครับมีอยู่สีแดงสีแหล่สีกลมสีเขียวแก่ๆนะครับโอ้ยเนื้อผ้าดีใส่สบายนะครับเอาใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ใส่ซื้องัวซื้อควายได้ใส่ไปทงให้ทงหน้าได้ใส่ขาของก็ได้คือกัน นะครับเอาทักมาครับขอความทักมาโหลดครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนรับสู่ตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับสิบห้ามิถุนาตลาดนัดควายนะครับมื้อนี้ก็ครึมๆฝนลิ้นแน่หยุดแน่นะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยนำได้หลายนะครับมื้อนี้บ่ได้เอาไม้มานะครับ ผมเลยลืมลืมนะครับอืมขาของแล้วก็ลืมฮอดไม้เฝ้ามานะครับ แต่ว่ามีถามเรื่องของราคาเด้อนะครับพี่น้องเสียงเบาจังหน่อยเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือให้กันแล้วกันนะครับ เอาได้ครับพี่น้อง เอาเปิดราคานะครับตัวนี้ผู้หรือแม่ละไอ้
ตัวแม่ครับ
แม่เด้อนะครับขาใหญ่ๆนี่มื้อนี้บ่มีไม้
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับ สูงประมาณร้อยเศร้า
ครับร้อยสามเส้น
ร้อยยี่สิบสามเส้นนะครับอ้ายเพิ่นว่านะครับนี่นี่นี่เนี่ย มันคือหนาดีแท้ เสื้อสายเรากอมีอยู่บ่
ครับเป็นลูกหลอดนะครับแต่ว่ามีใบมีหลอด
ลูกหลอดครับแต่บ่มีใบเด้อนะครับลูกหลอด บ้านได้อ้าย
อยู่ทั้งสายวลินครับ
บ้านทางสายวารินนะครับเปิดไปเท่าใดหน่อยๆนี่
หกหมื่นครับ
หกสิบเต็มนะครับงามอยู่เด้อนะครับ ตอนนั้นได้อ้ายหุ่น
ตอนนี้ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้านะครับตอนนั้น
ท้องสี่เดือนครับ
ประกันบ่ครับ
ประกันท้อง
ประกันทองสี่เดือนนะครับ
ครับ
ร้อยสามสิบห้าถึงบ่
ครับประมาณร้อยสามสิบบวกนี่แหละ
สามสิบบวกขาใหญ่ดีนะครับขาใหญ่ดี
ท้องสี่เดือนลูกสองในท้อง
ลูกที่สองในท้องนะครับ เดี๋ยวว่าไปอ้อมไปเบิ่งฟังผุนเด้อ อันนี้ท้องสี่เดือนนะครับทับโตหน่อยเนาะ สมโตมานะครับขาใหญ่สูงร้อยสามสิบบวก งามอยู่นะครับแม่นี่ก็ได้ ใส่เบอร์นะครับไอ้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามหกเก้า
สามหกเก้า
แปดห้าสองเก้าครับ
แปดห้าสองเก้านะครับ
ครับผม
ทางสายวรินทร์เฮานะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับไอ้ ห้องเท่าไหร่พ่อ
สามหมื่นกับหกพันเท่านั้น
สามหมื่นกับหกพันนะครับสาว
เพราะอะไร มันบ่ดอกบ่เงิน
พ่อ เอาหางบ่ดอกบ่เอาเงินพ่อเพิ่นว่าเด้อนะครับ สูงประมาณร้อยเศร้าหน่อยๆ สูงเพี้ยวดี
งาม
หางดอกปานกระต่าย หน้าตาเด้อนะครับ บ้านใดพ่อ
คนอาชีพใหม่หมดนะ
สีเมียงใหม่เด้อนะครับ มักบอมักบอแข้งขาอ่างโพน ถึกใจบอถึกสตาบอคนขายใส่เบอร์มาพ่อ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม ศูนย์สามหกสองนะครับ
นิดนึง
ต่อได้นิดหน่อย มามาต้มยำจักหอ
เออว่าต้มยำเหรอ
ครับผม เท่าได้ก็
สองหมื่นสามพันห้า
ราคา งามสมราคา
ต่อได้ห้าร้อยพร้อม
ต่อได้ห้าร้อยนะครับสองหมื่นสามพันห้า ห้าร้อยไปต่อนะครับ ภูด้วยเนาะ
ถูกครับ
บักเผาซี่ใหญ่ๆนะครับส่งดีแห้งเนาะ ยาวดีนะครับ
สีมันใหญ่นะครับ
เบิ่งครับ สูงประมาณเกือบร้อยเศร้านะครับ ร้อยสิบห้าอ้ายเพิ่นว่านะครับ เป็นไดหาง ใหญ่ปานแข หน่อยๆก็ได้
เอาได้เบิดก่อนนะ
สี งามเฮาบ่มี
บ่มีหยังเดี๋ยว
บ้านได้ไก
สีเมืองใหม่ครับ
ห้องเบอร์จักหน่อยครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์นะครับสีเมืองใหม่มักโทรหาเด้อนะครับ ราคาต่ำแล้วมื้อนี้
วัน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 เสาร์เพราะว่าเดี๋ยวไปหอยฝ่ายนะ
ครับผมโทรมาไวๆเด้อนะครับขอบคุณครับ ใหญ่ๆมามาหยังครับมื้อนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งงัวแล้วก็มาเบิ่งควายนำนี่ล่ะ
ห่วยคือว่ามาเบิ่งคือว่าว่ามาซื้อ
ท่านถือใจก็ซื้อ
มีมีถึกใจแล้วบ่ครับ
ถือใจอยู่เงินบ่ถึงเพิ่น
ตัวเพิ่นแล้ว เอา
ก็มันก็บ่
เอาเครื่องโตที่
ขายอยู่บ่ล่ะถามมันเบิ่ง
มาตาใสแล้วครับ
ร้านมะแดงจ้ะ
ดอนมุดแดงนะครับ ขอราคาน้ำครับ
สองหมื่นห้าครับผม
แหมมื้อนี้ซื้อราคาเขาว่าฟังมื้อนี้ สองหมื่นห้านะครับภูเนาะ
ปูย่างดีครับ
เบิ่งจากบักพร้าวหน่อยนะครับ สูงประมาณร้อยเศร้าเด้อนะครับ ตำนี้ติดขี่นิดหน่อย ขาวงามดี
คิดได้เจ้าผู้จูง
งามอยู่เด้อนะครับ สี หาง บ่มีดอกมีแดกนะครับ ใส่ได้อยู่ บ้านได้ละหัวหน้า มาจากอำเภอสิรินธรเด้อนะครับ เป็นไดถึกใจบ่ หน่อยๆงามๆ พอได้เกี่ยวหญ้าเมื่อยย่อนอยู่
สองหมื่นไหนก่อน
สองหมื่นห้าครับราคาห้อง
ต่อเอา
เบอร์ยังก่อนหัวหน้า
คุณเก่าซีครับ
ศูนย์เก้าสี่ ห้าสามเก้าห้า
ไปหาผัวหน่อย
ยังก็
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับสิรินธรขอบคุณครับผม
ผู้เฒ่า
สามแปดเด้อนะครับตัวนี้
แม่สาว
แม่สาวท้องบ่ครับพ่อ
บ่ครับปีหกเดือน
ปีหกเดือนยังบ่ท้องนะครับ ยังบ่ถือเต่านะครับ สามสิบแปดนะครับเบิงส่ง มักบอเขาขา ท้าย ร้อยเกือบร้อยสามสิบเอา เยงจักหน่อยกระถึง เทิบๆลงมานะครับตัวนั้นสามแปดตัวนี้สามห้าเด้อนะครับ ยังผสมคือกัน ได้เง่านะครับตัวนี้ ขาใหญ่เง่า สูงไรเรียนนะครับ เยงจักหน่อยขันจะหอยร้อยสามสิบนะครับกระสันกับบ่หอด ถึกใจบอหาง
งามเบิดมีตำหนิครับตัวนี้
สาวทั้งโตสุกโตอยู่วะ
แม่สาวทุกตัว
สาวทั้งคู่นะครับ
ตัวนี้ปีแปดเดือนตัวนี้ปีหกเดือน
สามห้าปีแปดเดือนสามแปดปีหกเดือนนะครับไล่เลี่ยกันเอื้อยน้อง
ทั้งคู่เจ็ดสิบห้าครับ
เหมาคู่เจ็ดสิบห้าอายเพิ่นวานนะครับบ้านได้ครับ
บ้านสว่าง
สว่างสว่างวีระวงศ์นี่
สว่างวีระวงศ์
สว่างวีระวงศ์นี่นะครับ เบอร์ยังก็พ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เก้าสองศูนย์
ศูนย์เก้าสองศูนย์นะครับ
พ่อยิ้มครับ
พ่อยิ้ม มักโทรหาบันเดอร์นะครับราคา ควายแม่รุ่นๆพอไปได้เด้อนะครับบ่ขี้ไล่ ตำนี้บ่มีบ่มีดอกมีแดกหยังนะครับ เฮาเหี่ยวขาเรียบร้อย ขี่เคอล่างให้แล้ว ครับผม คนขายกับรูปรอน้ำนะครับขอบคุณครับ
ตัวนี้มันถือคนจะแตะ
พญาย
ค่อยน้อย
พญายแต่ควายหน่อยมื้อนี้มาควายโคม
เออ
เหลือเท่าใดพอนี่
เดี๋ยวอยู่สี่หมื่นห้าพันห้า
สี่หมื่นห้าพันห้า
เออตัวดูดอก
นะ
รถอยู่
รถอยู่
เออแม่กับลูกลูกกับแม่
แม่กับแม่ลูกกับแม่นะครับ
ครับ
บ่เฒ่าซ้ำเจ้าของควายเนาะ
บัวเดียวควายเขาก็ได้ลูกหนึ่งลูกสองนี่ ข้าเฒ่าเฒ่าผู้จูงกับบ่เบาขอใช้บักสังคนเดียวเนาะ
ยังเสื่องยังสมได้อยู่เนาะ
สมได้ว้ายผู้จูงบ่
เออ
<laughs> คิดว่าสีได้ยื้อดอกเออ
ครับผมสี่สิบห้า
สี่หมื่นเออเออสี่สิบห้ากับสี่สิบห้า
แน่มึงหันว่าเท่าไหร่
สี่ห้าพันห้า
สี่หมื่นห้าพันห้า
เออมันก็ขาดคือเก่านั่นล่ะเสียเอ้ย
มาต่ำเดินนะครับแม่
มาตามมาคาพ่อฟังเบิ่งเอาจะบ่บอกคนเบิ่งอยู่
ว่ามันร้อยสามสิบห้าพุ่นบ่
ดังนี้
ร้อยสามสิบห้าได้นะครับเพราะยังแต่ควายหน่อยรักควายถือคือเก่านะครับ
ก็ถือคือเก่าพญาแต่น่ะ
งางไปใส่ กันอยากพ่อควายถือกับมาหาละโหลดเสือแดงๆผ่าแพ้ให้ได้ไล่นี่เด้อนะครับ
แพ้หลายๆความถือ
เออเว้าถือคอยอถือป้อง ขอเมื่อเลี้ยงก็ได้นะครับ
คนผู้เก่า คนเคยขายถือก็ขายถือคันแพงกับพ่อใหญ่บ่ซื้อมา
ครับผม
เออ
ใส่ได้อยู่นะครับทั้งแม่ทั้งลูก
เออ
เท่าได้ก็เบอร์พ่อ ศูนย์เท่าได้ก็
เอาไปอยู่ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ดเกียร์มาใส่มือหำ
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
เออ
ศูนย์นี่ก็
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามนะครับ
คอยท่องไปแล้วเจ้าบอกคอยให้ท่องไปเลยเจ้าว่าคอยก็จื้อไว้
ครับ โอ้
คนหลังบ่จื้อเบอร์แต่ของบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าเขาว่าขี่ได้ก็ได้จำไว้
แม่น ถ้าเกิดว่าจำเบอร์ว่าได้นี่มันบ่ได้ดังจักเทื่อเลยมันบ่ได้ออกอากาศจักเทื่อ
ขายเอาหันแล้ว แม่น
ถ้ามีจำเบอร์ได้นี่โอ้ยเป็นคนดังเลยนี่
โอ้ย ถ้าเราขายให้เราเราโทรมาเราว่าแม่นี่บ่แม่นี่จะเอาอยู่เด้อสองสามคนโทรมาหาคนจะเอาไม่ดูไม่คมเดียวคมน่ะขายแล้วบางหัน
ครับ โอ้ ครับผม
พอจะแต่มันถือ
เอา มาตลาดคิดฮอดควายถือคิดฮอดพ่อใหญ่เสือแดงๆนี่เด้อถามหาเหรอพ่อใหญ่แตะ
พอจะแตะ พอจะแตะคนผู้เดียวซื้อแตะ
ครับมาถามมึงก่อนแต่ควายแล้วถือแสดงว่าเบิดบอลถือนะครับ
ถือก็มู
ถือกุมูครับ
ตัวนี้ก็ใกล้จะได้ขายได้ละแล้วตัวอยู่บางหัน
ขอบคุณครับพ่อครับ
แล้วละอายเราไปใช้บุญ
ผูหรือแม่
แม่ครับแม่
แม่หน่อยเด้อนะครับสูงเกือบร้อยเศร้าห้องเท่าใดล่ะครับ
สามหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
สามสี่ห้าร้อยเด้อนะครับเป็นไหนเขา อัตลักษณ์ ถึกใจบอ ขา อ่างท้อง ขาใหญ่เติบอยู่เด้อนะครับสาวน้อยๆหางก็งามอยู่ ราคาก็พอพอได้อยู่นะครับบ่ถือว่าสูงนะครับ สามสี่ห้าร้อย สูงบ่แมันร้อยเศร้าได้อยู่บ่
จักครับบ่ได้วัด
ไก่เคียงนะครับกระสันกระบวกหน่อยๆ ห้องเบอร์จักหน่อยครับพ่อน่ะ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์บ่
สี่เจ็ดสามสองครับ
สี่เจ็ดสามสอง ไซกอบ้าน
อำเภอโพไซครับ
โพไส้นะครับเอามาโทรหาเด้อนะครับขอบคุณครับ บ้านได้กับพ่อน่ะ มาจากสีเมืองใหม่นะครับเป็นไดส่งหน้าตาเขา อัตลักษณ์
เจ็ดหมื่นเก้า
พ่อได้นะครับ
ส่งฟรีเขตอุบล
เท่าได้ก็เมื่อกี้นี่
เจ็ดหมื่นเก้า
แน่คือว่าเจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดหมื่นเก้าส่งฟรีเขตอุบล
เจ็ดสิบเก้า ส่งฟรี อุบลราชธานีนะครับส่งฟรี ห้องเจ็ดสิบเก้าแม่ลูกลูกแม่แม่สมแล้วนะครับ เบอร์ยังก่อนคุณนะ ศูนย์เก้าห้า หกห้าเจ็ด
เขาถามว่าจะมันเบอร์นี่ มันคือหลายเบอร์แท้
หนึ่งห้าสี่เจ็ด
หนึ่งห้าสี่เจ็ดนะครับ เอาโทรหาเพิ่นเด้ออยากได้นะครับ แม่ใช้ได้อยู่นะครับลูกตัวเท่าไรในท้อง สามในท้องนะครับสองยืนเฮ็ดเจ้าโคอยู่นี่แม่ลูกลูกแม่งามดีขอบคุณครับ โคมเด้อนะครับแม่ลูกลูกแม่ ป๊าดหนาแห้ง เท่าใดละไอ้
เปิดแสนห้า แม่ลูกครับ
แสนหาเด้อนะครับแม่ลูกเอา
ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่ ร้อยเท่าไรสูง
สามห้าสามหกได้ครับ
ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกความสูงนะครับ
ลูกมาลูกแม่
ได้ความใหญ่แล้วก็เง่านะครับ
หนาครับเจ้า
สูงนี่พอประมาณแต่ว่าได้ความหนาครับหนาเลิก
แล้วลูกมัน
ลูกไปน้ำเขาเลยนะลูกนั่น
ลูกตัวเท่าใดล่ะ
ลูกแม่ครับ
ตัวที่เท่าใดลูก
สอง
ที่สองสมอีกแล้ว
สมแล้วครับครับครับตัวแก้ววลินยังมีมีพอแก้ววลิน
แก้ววารินนะครับทับในท้อง แข้งขาดีนะครับ งามอยู่ ใช่ละลูกมันขึ้นนี้ล่ะ
ผู้ลาผมแท้ลูกยางอะไรมาเลยเยอะ
เดี๋ยวให้เบิ่งลูกมันนะครับ เท่าไรหัวหน้า ร้อยสามหก ความสูง
ได้ลูกมัน
แม่ลูกลูกแม่ หน้าหนาเลิกๆอ่างใหญ่
น้าครับน้าแห้งน้าไง
ๆสมเรียบร้อย
มาตลาดมาเสื้อ รู้รู้มารู้มา
มาแล้วครับลูกมันผล เป็นไดใจลูกถึกใจบอ ลูกแม่เด้อนะครับ
ครับลูกสอง
ลูกที่สองนะครับสามในท้อง เบอร์ยังก่อนหัวหน้า
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
แปดสอง
สามแปดสอง โอซาซา
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดสอง
สามแปดสอง
ห้าเก้าห้าสี่
ห้าเก้าห้าสี่นะครับ ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับผมไปไกลเมืองบนนอก
เมืองอุบลเฮานะครับ ขอบคุณครับ ตัวใดก็ไอ้
สี่หมื่นสองนี่ล่ะ
สี่สิบสอง
สี่หมื่นสอง ต่อรองกันได้เล็กน้อย
ท้องอยู่บ่
ตัวนี้ดูมันก็ใหญ่นะแต่ว่าบ่รับประกันจักของบ่ของ
จากท้องบ่ท้องนะครับแต่ว่าลูกใหญ่แล้ว
บอกแบบ
สี่สิบสองว่าแบบเป็นแปนร้อยสามสิบความสูง เบิ่งแข้งขา ท้องมีอะไรแต่ว่าลูกจะมีบ่มี หางเด้อนะครับ ขา อ่าง
ยามเลิก
หนาเลิกดีอยู่นะครับ
หน้าตาจบ
หน้าตางาม ผิวดีเขาทรงงามพอดี
อืมเขาออกพอดี
เบอร์ยังก็พอเบอร์โทร
เดี๋ยวเบิ่งไว้ก่อน
บ้านได้ล่ะ
อย่ามันผิดพลาด สะพืชตะการ
สะพืชตะการพืชผลนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สามหกศูนย์สอง
สามหกศูนย์สองนะครับมักโทรหา ขอบคุณครับ เอาควายถึกนะครับผู้สายเนื้อ เท่าไรหัวหน้า
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันซ้ำสร้างนี่ ร้อยสามสิบห้าความสูงนะครับ
โอ้ยแกแน่นจริงๆยิบกับบ่วูบ
ควายเท่ายิกกับบ่เขาว่าสั่น หนังนี่บ่ต้องห่วงครับอมสามมือกับบ่เปื่อย เท่าจนหำเหี่ยว เบาเล่น <laughs> เบาดีนะ <laughs> เบอร์ยังก่อครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองห้า
สามสองห้า
เจ็ดห้าเก้าศูนย์
เจ็ดห้าเก้าศูนย์นะครับบ้านไหนก็
บ้านพระแก้วนะครับ
พักแก้วนะครับห้องถืออยู่เด้อนะครับสามสิบห้าใหญ่ครับมันใหญ่เติบ ร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับความสูง
ไม่ตะกี้ก็หาหมื่นกว่า
เออ เป็นสายเนื้อเด้อนะครับ จักสมได้ว่าไรดอกเบิ่งแล้ว บรรยากาศตลาดควายนะครับก็พ่อให้มีให้ชมให้เบิ่งนะครับราคาก็ถือว่าลดลงแน่เด้อนะครับพี่น้องถือลงแน่ควายรุ่นน้อยๆนะครับ เอา มื้อนี้บ่ได้พกไม้มานะครับขอโทษขออภัยนำนะครับผมลืม เดี๋ยวพาไปชมตลาดงัวต่อนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ร่ำรวยเด้อนะครับ อยู่ดีมีแห้ง ฝนกะ มามาหยุดหยุดเด้อครับ